ขอเชิญร่วมบุญสร้างรูปเหมือนบูรพาอาจารย์ขนาดเท่าองค์จริง สิบสาม องค์ พระวอ พระยาพิชัยดาบหัก และปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์ ถวายแด่พระอาจารย์เชาชวนปัญโย ประดิษฐานณวัดป่าใหม่ค่ายเสนา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณทวัชชัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สอง เก้า เก้า
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน